I do alone สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มากับคอนเทนต์เฉพาะกิจอีกแล้วนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราเรอคอยมาปีกว่านั่นคือแบ็คพิงวันนี้มาปล่อยซิงเกิลใหม่นะครับกับพีรีลิฟพิงวัเนนัมีิสีีชมพูนะครับก็เป็นการกลับมาของ อ่อเดบิวตเกต์เกิลกรุ๊ปอินดวนะฮะที่หลายคนหลายสำนักเขาเคลมไว้ให้ซึ่งสิ่งอย่างเราไม่ได้เป็นคนเคลมเองนะจ <c oughs> ๊ะรอนานมากเลยเกินรอนาะนมากเลยอีกไม่กี่นาทีแล้วนะฮะสำหรับเพลงนี้นะครับเพลงนี้เป็นทีดีลิสนะครับผมก็เป็นเพลงปล่อยก่อนที่จะเป็นเพลงจริงๆที่เป็นซิงเกิลจริงๆออกมานะฮะ รอมที่แล้วที่เป็นเหลือ,อาราบามก็จะมีไอติมเนาะไอซ์ครีมแล้วก็ How ฮาว i ล e That แล้วก็มา Love s ติเก r ลเนาะสำหรับอารบบ้มนี้ก็จะมีที่ปล่อยก่อนอันนี้จะเป็น Ready For Love ซึ่งอันนั้นเอกทักีแต่ว่าก็ถือว่าคล้ายๆกับตัวไอซ์ครีมมลนวคะอะถือว่านะแล้วก็อันนี้ก็เหมือน How ฮาว i ล e That ซึ่งเขาเคลมว่ามันเป็นเพลงฮิปฮอปนั่นเองนะฮะเมื่อเช้ามี คอนเฟล็ตมาชุดแต่ละชุดของพวกเธอทั้งหลายนี่บ่าวรถับ WhatsApp ลืมหมดเลยทีเดียวเชียวนะฮะตอนนี้ก็รอเวลาอีกประมาณ6นาทีนะครับเดี๋ยวกลับมารุ้นรอเวลากันนิดนึงว่ามันจะมีอะไรที่ดูเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนาะ mm hmm. ทุกคนครับมาแล้วนะฮะพร้อมกันหรือยังครับกับการกลับมาของพวกเธอ Yes แหมนัปกก็แบบสุดยอด วอย่างนี้นี่ยามาหมุนอย่างนี้หนูจะไม่ดูซละหลังจากปั้มมานานมากเลยนะกับคอมกับเน็ตกะับของที่บ้านหนูจะไม่ดูซะแล้วอะจะเริ่มกันเลิกล้วกันครับรอไปครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวใครดีสูบป่ะว้าว

งานเทมาพิตา้าหรจิเ โดนหลายขันเด้อยิงไร เดี๋ยวขอดูนิดนึงฝากลาดจีซูไหมน่าจะคนอื่นดีแต่ว่าแต่งเหมือนจีซูเน,นี่ยนนี้มาแบบรถโฟวิวป่ะ ลูกสาวเป็นสาวแล้วนะจ๊ะงมีแบบใส่ขึ้นมาเป็นชุดแนบเน,นื้เอเนาะ แต่เป็นตาจา่ะเพลงอะไรชอบทอดนี้แบบมันดูแบบโยกโยกโยกออย่างเงี้ยอ่าอ่า เดี๋ยวนะท่อนเมื่อกี้มันแบบมันร้องตามได้ใน,ในในในแค่ครั้งแรก Thank you และคู่ที่หลายๆคนอยากได้นนะ ชอบลุกแบบกีตาร์แล้วแบบดูเป็นทั้งทั้ง t อ p เดี้ะ

อชอบหลายฉากเลยอ่ะเขาเคลว่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะแล้วน่าจะแพงที่รถด,ด้วยรถแบบหลายคันหลายประเภทมากเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็ประทับใจหลายท่อนนะ่ะมันเป็นลายเส้นของแบ็คซิงแบบร้อยเปอร์เซ็นใครจะว่าแบบว่าแนวเดิมๆก็นั่นแหละเป็นแนวที่หลายคนชอบนะครับ ไม่ผิดหวังสำหรับพี่เลสนะครับครว่ายังไงเล่นได้นเาจะวันที่ไปก่อนแล้วกันครับอย่าลืมปั่นวิวให้ด้วยนะแต่ทิ้งนี่นไม่ใช่ของผมไปก่อนแล้วกันสวัสดีจ้า